ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลส่งทีมงานแมวมองซุ่มดูฟอร์มการเล่นของเอลจิฟเอลมัสแล้ว หลายครั้ง และพร้อมคว้าตัวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่า มีความเป็นไปได้ที่จะทำการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองกลาง เข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าแม้ว่า ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเพิ่งจะคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งกองกลางรายใหม่ เข้าสู่ทีมพอร้อมกันทีเดียวถึง 4 คน ด้วยกันนั่นก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไล วาตารู เอนโดและไรอันกราเวนเบิร์ตแต่ก็ดูเหมือนว่า ยังไม่เพียงพอตามที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นต้องการ โดยล่าสุดได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของคอร์เรเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ได้ทำการติดต่อไปยังทางด้านของสโมสรนาโปลี ทีมดังในลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเอลจิฟเอลมัสเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นทางด้านของทีมงานแมวมองจากลิเวอร์พูลนั้นประทับใจในฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก และเชื่อได้ว่าการคว้าตัวเอลจิฟเอลมัสเข้าสู่ทีมให้ได้นั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีกองกลางที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน โดยในตอนนี้เอลจิฟเอลมัสกองกลางทีมชาติมาซิโดเนียเหนือในวัย 23 ปีรายนี้กำลังทำผลงานดีวันดีคืนกับทางด้านของนาโปลีและมีรายงานว่าก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลจะเข้ามาแสดงความสนใจในดีลนี้ก็ยังมีสโมสรอื่นๆ อย่างอาเบไลซิกที่ก็ได้สอบถามข้อมูลการย้ายทีมของเอลจิฟเอลมากับทางด้านของนาโปลีด้วยเช่นเดียวกัน โดยเชื่อได้ว่าก่อนที่จะถึงช่วงตลาดการย้ายทีมซัมเมอร์ปีหน้าแล้ว และก็น่าจะมีอีกหลายสโมสรชื่อดังของยุโรปแสดงความสนใจที่อยากจะได้ตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะต้องมีคู่แข่งหลายสโมสรในดีลนี้อย่างแน่นอน โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าค่าตัวในการย้ายทีมของเอลจิฟเอลมัสนั้น น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านยูโรเป็นอย่างน้อย ทางด้านของสโมสรนาโปลีนั้น ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่าทีมหมอของพวกเขานั้น ไม่มีความคิดเอลจิฟเอลมัสออกจากทีมไปไม่ว่าจะเป็นช่วงตลาดซื้อขายครั้งไหนๆก็ตามทีและพวกเขาก็รู้แล้วว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจที่จริงจังในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก และพวกเขาก็ส่งทีมงานแมวมองเข้ามาดูฟอร์มการเล่นของเอลจิฟเอลมัสมาแล้วหลายครั้งด้วยเช่น เดียวกันแต่จุดยืนของนาโปลีก็คือต้องการเก็บรักษานักเตะฟอร์มดีให้ออย อู้กับทีมต่อไปให้ได้นานที่สุด และเอลจิฟเอลมัสจะไม่มีทางถูกปล่อยตัวออกจากทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอน อินเตอร์มิลานพร้อมปล่อยตัวนิโคโล บาเรล่าออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว ในราคาน่ารัก 77 ล้านปอนด์ สื่ออิตาลีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ได้ทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนิโคโล บาเรล่าในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ถูกทางอินเตอร์มิลานตอบปฏิเสธดีลนี้กลับมาพร้อมบอกว่าบาเรล่า ไม่ได้มีไว้ขาย เจอแบบนี้ก็ว้าวุ่นไปเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้น ก็มีความเป็นไปได้ที่ทางอินเตอร์มิลานจะตัดสินใจปล่อยตัวนิโคโล บาเรล่าออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ถ้าหากว่าได้ค่าตัวขั้นต่ำที่ 77 ล้านปอนด์ โดยนอกจากลิเวอร์พูลแล้ว ก็ยังมีสโมสรอื่นๆ อย่างเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่างก็อยากได้ตัวกองกลางทีมชาติอิตาลีรายนี้ไปร่วมทีมด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวที่จะถึงนี้จะต้องสนุกอย่างแน่นอนสำหรับดีลการย้ายทีมของนิโคโล บาเรล่า เจ้าของกลุ่มเงินทุนยันเองอัลฮิลาลพร้อมแย่งตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาแข่งกับอัลอิติฮัด ด้วยข้อเสนอที่ใหญ่กว่ามาก ยังคงไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับข่าวการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ด ซาลาสตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลที่แม้ว่าในตอนนี้ตลาดสื่อหน้าร้อนของทั้งลีกยุโรป และลีกซาอุดีอาระเบียนั้น ได้ปิดทำการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่ากระแสการเซ็นสัญญาโมเฮดมาเดมซาลาไปจากลิเวอร์พูลนั้น ยังไม่มีท่าทีลดลงแต่อย่างใด และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้านของทีมในลีกซาอุดีอาระเบียนั้น ก็พร้อมที่จะเตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโมฮัมเหม็ด ซาลามาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งในทันทีเมื่อตลาดซื้อขายหน้าหนาวเดือนมกราคมเปิดทำการ โดยเมื่อเดือนที่แล้วมีข่าวลือออกมาว่าทางด้านของสโมสร อัลอิติฮัดนั้น ได้ทำการยื่นข้อเสนอแพ็กเกจการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ด ซาลาที่มีมูลค่าสูงถึง 215 ล้านปอนด์มาให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาในช่วงท้ายของตลาดซื้อขาย แต่ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวศูนย์หน้าชาวอียิปต์รายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใด และได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอที่เป็นสถิติโลกของทางอัลอิติฮัดในครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดทางด้านของ ซึ่งเป็นชื่อย่อของกองทุนความมั่งคั่งแห่งชนชาติอาหรับนั้นได้ออกมาให้ข่าวนี้ด้วยตัวเองว่า ในตอนนี้ทางด้านของนั้น พร้อมที่จะสนับสนุนให้สโมสรฟุตบอลในลีกซาอุดีอาระเบียนั้นคว้าตัวนักเตะ ที่เป็นซุปเปอร์นั้นให้ย้ายมาค้าแข้งในซาอุดิโปรลีกแห่งนี้ และทางนั้นนอก็พร้อมที่จะสนับสนุนเงินทุนทุกอย่างในการเซ็นสัญญานักเตะที่มีชื่อเสียงรายนั้นๆ แน่นอนว่าในรายของโมซาลาห์นั้น ก็ถือเป็นนักเตะที่แฟนบอลซาอุดีอาระเบียนั้น อยากเห็นตัวของกองหน้าลิเวอร์พูลรายนี้ย้ายมาค้าแข้งในลีกซาอุ ดีอาระเบียเป็นอย่างมาก โดยทางยืนยันว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของสโมสรอิติฮัดนั้น เป็นทีมที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่า ในตอนนี้ทางสโมสรอัลฮิลาลนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากได้ตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาร่วมทีม ด้วยเช่นเดียวกัน และมีความเป็นไปได้สูงที่อัลฮิลาลและจะเข้าร่วมการแข่งขันไล่ล่าตัวโมซาลาห์แข่งกับทางด้านของอัลอิติฮัดในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ที่จะถึงนี้ และจากการที่ทางอัลฮิลาลนั้น เป็นหนึ่งในทีมที่เป็นสมาชิกของทำให้สโมสรดังกล่าวนี้มีเงินทุน ไม่อั้นในการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีม ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าโมซาลาอัลฮิลาลนั้น น่าจะเตรียมข้อเสนอที่สูงกว่าทางด้านของสโมสร อัลอิติฮัดหรือมากกว่า 215 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน และเชื่อได้ว่าตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้จะต้องเกิดความโกลาหลอย่างแน่นอนถ้าหากทั้งอัลอิติฮัดและอัลฮิลาลแข่งขันแย่งตัวโมซาลาห์ไปร่วมทัพ จอห์นอันดรีดาอดีตกองหน้าชื่อดังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าซัมเมอร์หน้าคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่หงส์แดง จะขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้กับสโมสรในซาอุดีอาระเบียหากยังคงมีข้อเสนอที่มูลค่ามหาศาลระดับ 200 ล้านปอนด์เข้ามา ถ้าคุณหาเงินได้ประมาณ 200 ล้านปอนด์สำหรับเขานั่นก็เท่ากับนักเตะที่ดีที่สุด ในโลกประมาณ 2 คนในขณะนี้คนและ 100 ล้านปอนด์นั่นคือวิธีที่สมเหตุสมผลในการดำเนินการแทนที่จะปล่อยเขาไปโดยเปล่าประโยชน์แล้ว ได้เงินมาอีกหนึ่งฤดูกาลแบบไม่มีโมอย่างน้อย นั่นคือด้านธุรกิจ สื่อดังเชื่อว่าคีลิอัน เอ็มบัปเป้มีโอกาสย้ายซบลิเวอร์พูล โดยเดอะแอธเลติกรายงานว่าคีลิอัน เอ็มบัปเป้กองหน้า PSG ผู้ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังจบฤดูกาลนี้ถือเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวเข้าสู่ทีมได้แบบฟรีๆ แต่สำหรับในเรื่องค่าเหนื่อยนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ในราคาค่าตัวสถิติโลกแล้ว และก็ค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ สามารถนำมาเป็นค่าเหนื่อยให้กับเอ็มบัปเป้ได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญก็คือเคยมีข่าวว่าเอ็มบัปเป้พร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอการย้ายทีมถ้าหากเป็นข้อเสนอที่มาจากลิเวอร์พูลที่มา The LTFC ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ